สนับสนุนรายการโดย สินค้าพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่ เฟซบุ๊ก พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน เบอร์โทรและ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ ห้า หก หก สาม ห้า
คุณกำลังฟัง คืนปล่อยผี เรื่องราวหลอนๆที่นำมาฝากทุกท่าน รับฟังได้ณบัดนี้ เรื่องราวที่ผมจะเล่าดังต่อไปนี้นะครับชื่อเรื่องว่า สัญญารักข้ามภพ นะครับ ชื่อเนี่ยมันจะออกเป็นแนวนิยายสักนิดหนึ่ง แต่เรื่องที่ผมจะเล่าเนี่ยมันตรงกับที่ผมตั้งชื่อเลย เพราะว่าสิ่งที่ผมจะเล่าดังต่อไปนี้เนี่ยครับคนที่เล่าให้ผมฟังเนี่ยก็คือ พระอาจารย์พระพระมหาสมบูรณ์นี่แหละ นะครับเจ้าวาดวัดบุญมงคลที่ผมได้ไปบวชเรียนนี่แหละฮะ ที่วันที่ห้าธันวาที่ผ่านมา ผมก็สนทนาธรรมกับท่านเนี่ยหลายเรื่องนะครับ ท่านก็เล่าถึงครูบาอาจารย์เล่าถึงตอนที่ท่านเนี่ยเป็นเณรนะครับเป็นสามเณรเป็นอะไรนี่ก็ท่านก็เล่าเล่าเล่า แล้วท่านก็บอกว่ามีอยู่เรื่องหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ท่านเนตรฟัง นะครับให้คุณเนตรฟัง ท่านก็เลยเล่าเรื่องนี้มาให้ฟังนะครับ ต้องบอกว่าใครฟังเรื่องนี้นะครับถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยฟังแล้วมันเวอร์วังเกินไปมันดูไม่น่าจะใช่นะอะไรเงี้ยไม่เป็นไรนะขอให้ฟังทางด้านความบันเทิงแต่ผมเชื่อว่าพระอาจารย์ท่านเนี่ย ไม่ มุสาหรอกเพราะท่านเป็นพระนะครับสามสิบกว่าพรรษาแล้วที่ท่านได้บวชมานะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาฟังเรื่องนี้กันนะครับ ย้อนไปเมื่อยี่สิบปีก่อนเนี่ย พระอาจารย์สมบูรณ์ท่านเนี่ยมีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง นะครับแล้วก็บวช เป็นสามเณรมาด้วยกัน นะหลังจากที่บวชมาด้วยกันเนี่ยก็เติบโตมาด้วยกันนะเติบโตมาด้วยกันจนบวชพระนะครับก็เป็น พระสายวัดป่าสายธรรมยุตเหมือนกัน สุดท้ายทั้งสองคนที่เป็นเพื่อนกันเนี่ยต้องแยกออกจากกัน เนื่องจากว่าก็มีครูบาอาจารย์ท่านที่อ่าไปวัดนี้ไปเป็นเจ้าวาดอยู่วัดนี้ครูบาอาจารย์อีกท่านหนึ่งก็ไปเป็นเจ้าวาดอยู่วัดนี้ ทำให้ทั้งสองคนเนี่ยก็แยกต่างกันแยกกันไปนะครับด้วยความที่เป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยที่บวชเรียนมาด้วยกันเนี่ย มันก็ยังมีสารสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับ ก็เรียกว่าในสมัยนั้นนะฮะการไปมาหาสู่กันเนี่ย มันค่อนข้างยากโทรศัพท์ก็ยังไม่มีเลยนะฮะ ทำให้พระอาจารย์ พระอาจารย์สมบูรณ์ท่านเนี่ย ก็ต้องบอกว่านะห่างกับพระชาติ ท่านชื่อว่าพระชาตินะครับ หลังจากนั้นมาห่างกันไปหลายปีเลย พระชาติเองก็บอกว่า ท่านเนี่ยมีลูกศิษย์ลูกหาเหมือนกัน หนึ่งในนั้นก็มีสามเณรที่ชื่อว่ายอด สามเณรเนี่ยมาบวชตั้งแต่อายุสิบแปดปี นะครับแล้วก็ตั้งใจบวชแล้วก็คิดในใจว่าจะบวชเป็นพระซะเลยเมื่ออายุครบยี่สิบ แต่เรื่องที่พระชาติเล่าให้ พระมหาสมบูรณ์ฟัง มันเป็นเรื่องที่แปลกๆที่เกิดขึ้นกับสามเณร นะครับ มีครั้งหนึ่งณตอนนั้นนะครับตัวของ พระชาติเนี่ยฮะ ท่านบวชอยู่แล้วก็จำพรรษาอยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะครับณตอนนั้นนะครับก็มีสหายธรรมมีเพื่อนที่บวชมาด้วยกันเนี่ยอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์ เจ้าอาวาสรูปหนึ่งที่อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะ นะครับซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของพระอีกรูปหนึ่งเนี่ย ท่านมรณภาพ พอท่านมรณภาพปุ๊บเนี่ย พระที่เป็นเพื่อนกันอีกรูปหนึ่งเนี่ย ก็มาเรียนเชิญให้กับพระชาติเนี่ยไปร่วมพิธี พระชาติเองเนี่ยก็ตัดสินใจเดินทางมาที่จังหวัดเพชรบูรณ์ และหนึ่งในนั้นก็พาสามเณรยอดมาด้วย สามเณรยอดเนี่ยก็เป็นลูกศิษย์ของพระชาตินะครับ ท่านก็ติดสอยห้อยตามเวลาที่พระท่านไปไหน สามเณรก็ไปด้วยคอยปฏิบัติคอยจับโน่นจับนี่คอยไปด้วยกันนะครับ ก็เดินทางจากจังหวัดชัยภูมิเนี่ยมาที่เพชรบูรณ์ ชัยภูมิกับเพชรบูรณ์เนี่ยไม่ไกลกันนะครับ ก็เดินทางมาที่จังหวัดเพชรบูรณ์ณตอนนั้นจังหวัดเพชรบูรณ์ที่วัดแห่งนี้ ก็มีการจัด พิธีศพ นะครับเพราะว่าเจ้าวาดท่านน่ะมรณภาพไป ก็ได้สนทนาธรรมกันกับพระที่เป็นเพื่อนกันนั่นแหละ นะครับ การมาอยู่ที่วัดแห่งนี้การเป็นพระก็ต้องมาจำวัดใช่ไหมฮะเพราะว่าเราเป็นพระที่มาจาก ที่อื่นนะครับ พอมาอยู่ที่นี้นะครับ พระที่เป็นเพื่อนน่ะท่านก็เลยจัดกุฏิไว้ให้ นะสามเณรก็อยู่กุฏิหนึ่ง ส่วนพระยอดพระชาติเนี่ยก็อยู่กุฏิหนึ่งนะครับ สามเณรยอดเนี่ยก็เลือกกุฏิ ปรากฏว่าไปเลือกกุฏิกุฏิหนึ่ง แล้วก็รู้สึกว่าถูกใจกับกุฏินี้ และสามเณรก็ได้จำวัดอยู่ตรงนั้นนะครับหลังจากนั้นมานะครับก็เป็นการจัดงานศพ จัดงานศพเนี่ยเสร็จสิ้นเรียบร้อย ก็ต้องเดินทางเนี่ยกลับไปที่จังหวัดชัยภูมิ แต่สิ่งที่สามเณรเนี่ยเล่าให้กับพระชาติฟัง นะครับ เขาเล่าว่า เขาเนี่ยนอนหลับฝันไป นะครับนอนหลับฝันไป ฝันว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง เขาชื่อว่าคุณจันทร์ ผู้หญิงคนนี้ มากราบท่าน นะฮะมากราบสามเณรแล้วผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าฉันชื่อจันทร์ เราเคยรักกัน ฉันดีใจเหลือเกิน ที่ท่านมาอยู่ที่นี่ ฉันรอท่านมานานมากแล้ว คำมั่นสัญญาที่เขาที่เราเคยให้กันไว้ วันนี้มันได้วนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ฉันดีใจเหลือเกิน นะครับ หลังจากนั้นมาเข้าคืนที่สองที่สาม ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้ มานอนกับสามเณรนะ และสามเณรก็ยินดี กับสิ่งที่ผู้หญิงคนนี้กระทำตัวเขาเองเขามีความรู้สึกว่า เขารักผู้หญิงคนนี้ รักมากด้วย นะครับ ทั้งสามเณรและก็ผู้หญิงคนนี้ที่มาหาเนี่ยที่ชื่อโยมจันเนี่ย เกิดความรักใคร่กันเกิดการมีอะไรกัน สุดท้ายทั้งหมดเนี่ยก็เลยมาเล่าให้กับพระชาติท่านฟัง พระชาติท่านก็เลยบอกว่าโฮ้ย ถ้าเป็นอย่างนั้นไม่ได้แล้ว ต้องกลับวัดท่าน ก็อยู่อย่างนี้ไม่ได้แล้วถ้าเกิดอยู่อย่างเงี้ยแย่แน่เลย นะครับพระชาติท่านน่ะก็เอาสามเณรยอดเนี่ยกลับไปที่จังหวัดชัยภูมินะครับ หลังจากนั้นไปนะครับก็กลับไป จนสามเณรเนี่ยอายุเข้ายี่สิบ นะได้บวชเป็นพระ แต่สิ่งที่สามเณรแล้วก็บวชเป็นพระเนี่ยมาเล่าให้กับ พระชาติฟังก็คือ เขาบอกว่าโยมจันเนี่ย ตั้งท้องฮะ นะครับ ทุกๆคืนโยมจันเนี่ยจะมาหา พระรูปนี้ที่ชื่อพระยอด แล้วก็บอกว่าฉันตั้งท้องแล้วนะท่าน เมื่อไหร่จะกลับไปในที่ของเราสักที วันเวลาผ่านไปได้สองสามเดือน ผู้หญิงคนนี้ก็มาพูดกับพระยอดว่าตอนนี้ลูกเราคลอดแล้วนะ ลูกเรากำลังน่ารักเลย เมื่อไหร่ท่านจะกลับไปในที่ของเราสักที นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเล่าให้กับพระชาติฟัง พระชาติท่านก็เลยพูดว่า ไอ้คำมั่นสัญญาที่เคยให้กันไว้เนี่ย มันตัดขาดกันไม่ได้จริงๆนะ มันเป็นเวรเป็นกรรมที่ผูกติดกันมาจริงๆอีกคนได้มาเกิดอีกคนไม่ได้มาเกิด สุดท้ายแล้วก็มาทวงคืน โลกมนุษย์ มันช่างแย่เหลือเกิน หลังจากนั้นพระรูปนี้ที่ชื่อพระยอด เล่าให้ฟังทั้งหมดเลย สุดท้ายในวันหนึ่งพระยอด ได้กลับมาที่เพชรบูรณ์อีกครั้งหนึ่งครับ โดยที่พระอาจารย์ชาติเนี่ยไม่รู้ด้วยนะ ท่านหนีออกมานะครับ แล้วก็กลับไปที่กุฏิกุฏิเดิม และสิ่งที่มันปรากฏก็คือ ตัวของพระยอด นอนเสียชีวิตอยู่ในกุฏิแห่งนั้น และก่อนที่พระยอดจะเสีย ท่านเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรเลยว่า ใต้ถุนกุฏิแห่งนี้ มีโครงกระดูกของเราทั้งคู่ ฝังอยู่ในใต้กุฏิแห่งนี้ แล้วท่านก็นอนมรณภาพไปเฉยๆ หลังจากที่ทุกคนชุลมุนวุ่นวายกับการที่มีพระสงฆ์มรณภาพ แล้วก็มีข้อความเขียนแบบนี้ ทุกคนต่างมีเสียงแตกกันไปคนละฝั่ง บางคนก็บอกว่าโอ้เป็นเป็นเป็นเรื่องไม่จริงหรอก บางคนก็บอกว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นเรื่องจริงนะ ไม่งั้นท่านจะมาเสียที่นี่ทำไม แล้วในกุฏิที่ท่านเคยอยู่นะครับ หลังจากนั้นพระชาติได้รู้ข่าวว่าพระที่ท่านเป็นลูกศิษย์เนี่ยเสียชีวิต ท่านก็เดินทางมาด้วย และพระชาติก็บอกกับเจ้าวาดนะครับที่เป็นทำหน้าที่รักษาการน่ะซึ่งเป็นเพื่อนของท่านน่ะขอให้ขุดใต้กุฏิตรงนี้หน่อยได้ไหม และสิ่งที่มันปรากฏก็คือมันเป็นเรื่องเหลือเชื่อนะ มันเป็นเรื่องเหลือเชื่อ เพราะว่าขุดลงไปแล้วเนี่ย ปรากฏว่ามีโครงกระดูกสองโครงกระดูก อยู่ใต้กุฏิแห่งนี้จริงๆ โอ้โห มันคือเรื่องใหญ่ฮะ การที่พบโครงกระดูกของใครสักคนเนี่ย แล้วมาอยู่ใต้กุฏิด้วย มันเป็นเรื่องใหญ่มากฮะ หน่วยสืบสวนสอบสวนอะไรต่างๆก็มานะครับ มาที่วัดแห่งนี้แล้วก็พยายามสืบสวนสอบสวน เสร็จสรรพเรียบร้อยเขาเอาโครงกระดูกไปพิสูจน์ ปรากฏว่าเขาไปพิสูจน์ว่าโครงกระดูกนี้ที่เจอเนี่ย มีอายุไม่ต่ำกว่า สองร้อย ปี นี่คือเรื่องเหลือเชื่อ และสิ่งหนึ่งที่ปรากฏขึ้นก็คือ เป็นแม่ของพระยอดมาเล่าให้ฟังทีหลังว่า ก่อนที่พระยอดจะก่อนจะรู้ข่าวว่าลูกชายจะตายเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าเห็นพระยอดเนี่ยแต่งกายปกติเลยนะครับ ในฝันนะ แต่งกายปกติเลยไม่ได้แต่งกายเป็นพระนะครับ มากับผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วผู้หญิงคนนี้ก็อุ้มลูกมาด้วย อุ้มเด็กมาด้วยนะครับ แล้วทั้งสองเนี่ยก็มากราบแม่ แล้วก็บอกว่าแม่ครับ ตอนนี้ผม มีภรรยาแล้วมีลูกแล้วนะครับ แม่ดูแลรักษาตัวเองให้ดีนะครับ ต่อไปผมจะไปอยู่กับ ภรรยาผม กับลูกผม เท่านั้นแหละแม่ตกใจตื่น นะครับพร้อมกับคราบน้ำตา และก็รู้สึกว่าไม่สบายใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นแน่กับลูกของเรา นะฮะ และที่สำคัญไปกว่านั้นคือแม่เขา มีลูกชายคนเดียวด้วย สุดท้ายในวันนั้นช่วงบ่าย นะครับจึงได้รู้ข่าว จากคนรู้จักเนี่ยเข้ามาบอกว่า ตอนนี้พระยอด เสียชีวิตอยู่ในกุฏิแห่งหนึ่ง นะครับ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่ พระสงฆ์รูปหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนของพระมหาสมบูรณ์นะครับ ท่านเล่าให้กับพระมหาสมบูรณ์ฟัง แล้วพระมหาสมบูรณ์ก็มาเล่าให้ผมฟัง เนี่ยฮะมันเป็นเรื่องราวแปลกๆที่มีความรู้สึกว่าเรื่องคำสัญญาเรื่องอะไรแบบนี้ นะครับถ้าเกิดว่ามันมีเกิดขึ้นมาเนี่ย มันก็ยังเป็นข้อผูกมัดกันนะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยอย่าพยายามไปสัญญาสัญญิงสัญญาอะไรกับใครนะ เวลาที่สัญญาไปแล้วแล้วเรารู้สึกว่าอีกฝ่ายจากไปเนี่ย แต่คำสัญญานั้นน่ะ มันยังคงอยู่ไง เออนะครับนี่คือเรื่องราวสั้นๆที่ผมฟังมาจากปากของหลวงพ่อเลยครับ